สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องจะพามาแกะกล่อง Solution ไอ พี ไร้สาย แบรนด์ Grandstream ซึ่งประกอบไปด้วย ดี พี เจ็ดสองศูนย์ ดี พี เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งสองรุ่นนี้ไม่ได้ขายเป็นคู่ แต่จะแยกมาแบบนี้ค่ะ ดี พี เจ็ดห้าศูนย์ มีเพื่อทำให้ ดี พี เจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้นะคะ ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นมาดูกันนะคะว่าข้างในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง เราจะมาเริ่มแกะกล่อง ดี พี เจ็ดห้าศูนย์ กันเลยนะคะ ก็จะมีคู่มือ ฐานไฟเพื่อเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตนะคะ สายแลนนะคะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดู ดี พี เจ็ดสองศูนย์ กันนะคะว่าข้างในกล่องมีอะไรให้บ้าง นี่ก็จะมีคู่มือ เครื่อง ดี พี เจ็ดสองศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบแบตเตอรี่ อะแดปเตอร์ ฐานชาร์จของโทรศัพท์ แล้วก็จะมีเป็นฐานมาให้ด้วยนะคะ